สำหรับกิจการที่ต้องการเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับทรัพย์สินถาวรของบริษัท เพื่อพิมพ์ทะเบียนทรัพย์สินออกมา และต้องการให้โปรแกรมนั้นได้ทำการคิดค่าเสื่อมราคา พร้อมกับลงบัญชีค่าเสื่อมราคา ให้ในสมุดรายวันโดยอัตโนมัติ โปรแกรมได้ทำการเตรียมเมนูเอาไว้ให้แล้วนะคะ เพียงจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ เริ่มแรก เริ่มจากการกำหนดกลุ่มบัญชีทรัพย์สิน เป็นการกำหนดเกี่ยวกับเลขที่บัญชี ที่เราต้องการให้โปรแกรมลงรายการในสมุดรายวัน เกี่ยวกับบัญชีค่าเสื่อมราคา และบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมของทรัพย์สิน เป็นการจัดกลุ่มบัญชีตามประเภทของทรัพย์สิน ยกตัวอย่างเช่น ยานพาหนะ อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องจักร หรืออาคารเป็นต้น การกำหนดกลุ่มบัญชีทรัพย์สิน เข้าได้ที่เมนูเริ่มระบบ ข้อที่ 1 กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ ข้อที่ 8 ระบบทรัพย์สิน และข้อที่ 2 กำหนดกลุ่มบัญชีทรัพย์สิน ตามตัวอย่างนี้ ดิฉันขอยกตัวอย่างสร้างเป็นกลุ่มคอมพิวเตอร์นะคะ คลิกที่ปุ่มเพิ่ม รหัสขอใส่เป็นคอม1คำอธิบายไทยขอกำหนดเป็นค่าเสื่อมราคาคอมพิวเตอร์ คำอธิบายอังกฤษขอใส่เป็น depreciation computer บัญชีทรัพย์สิน คลิกแว่นขยาย เลือกบัญชีทรัพย์สินในผัง เป็นบัญชีที่อยู่หมวด 1 นะคะ ในที่นี้ขอเลือกเป็นอุปกรณ์สำนักงาน ตรงส่วนของบัญชีทรัพย์สินจะวิ่งไปออกรายงานค่าเสื่อมราคาแยกตามบัญชีทรัพย์สิน ส่วนบัญชีค่าเสื่อมวงเล็บเดบิต ตรงส่วนนี้คลิกแว่นขยาย ต้องเลือกบัญชีค่าเสื่อมราคาที่เป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่าย ขอเลือกเป็นค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน ส่วนด้านเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสม คลิกแว่นขยาย ขอเลือกเป็นบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน ตรงส่วนนี้ต้องเป็นหมวด 1 ที่เป็นสินทรัพย์นะคะ 2 คู่ล่างที่เป็นเดบิตเครดิตจะวิ่งไปออกในสมุดรายวันทั่วไป เป็นเอกสาร FA ค่ะ กำหนดเรียบร้อยคลิกที่ปุ่มบันทึกข้อมูล กรุณายืนยันเพื่อบันทึกข้อมูลตอบตกลง ไม่เพิ่มเติมต่อแล้วกดปุ่มยกเลิกการทำงาน เสร็จแล้วคลิกปิดหน้าจอค่ะ